สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True 5G และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
หนุ่ม กรรชัยปลอดภัยแล้วหลังหัวใจเต้นผิดจังหวะ
กาย รัชชานนท์เคลียร์ปมดราม่าแอบแซบเมียยูทูบเบอร์
เผยตัวอย่างหนังทีวีภาค 3 Harry and Meghan Escaping the Palace
อัปเดตโปรเจกต์ฉลองเดบิวต์ 5 ปีเกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอต Blackpink สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันนะครับช่วงนี้อยู่กับกฤษลภัสครับ
นะครับก็ตอนเที่ยงเนาะ
ฮะ
นะฮะสวัสดีพี่กิตด้วย
สวัสดีเป็นไงไม่เจอกันเลยช่วงนี้
ไปฉีดวัคซีนมาช่วงนี้
โอเคหรือยังกี่วันแล้วครับ
3 วันแล้ว
ได้ข่าวว่ายังเพลียๆอยู่แล้วหรือยังไง
ใช่ยังแบบอ่องๆยังงงๆอยู่เลยแต่ว่าเห็นหลายๆคนไปฉีดมาบอกวันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วคือวันที่3หลังจากนี้ก็น่าจะดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหม นี่เพราะร่างกายสร้างภูมิไง
ใช่นะฮะ
นะครับเรามาเริ่มต้นข่าวของเรานะวันนี้อัปเดตอาการป่วยของคุณหนุ่ม กรรชัยกันหน่อยนะกับอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะที่เกิดอาการขึ้นกลางรายการสดเลยล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างอัปเดตกันหน่อยครับ ทำเอาหลายคนก็ตกใจไม่น้อยครับสำหรับพิธีกรหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยหลังกลายเป็นเรื่องที่ทำให้แฟนๆเนี่ยเป็นห่วงครับขณะที่เมื่อวานกำลังนั่งจัดรายการสดอยู่นะระหว่างนั้นเนี่ยคุณหนุ่มนะก็รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวหัวใจเต้นผิดจังหวะ และรู้สึกเหนื่อยพร้อมทั้งยังเอามือเนี่ยจับหน้าอกตัวเองหลายๆครั้งจนดีเจชาวๆที่ร่วมจัดรายการด้วยเนี่ยต้องถามว่าไหวไหมซึ่งพี่หนุ่มครับก็บอกว่าเป็นโรคประจำตัวครับ
แล้วก็ตอน 3 ทุ่มครึ่งนะครับทางเพจดังเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาการของคุณหนุ่มเนี่ยบอกว่าเฮียแกมีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะเป็นโรคประจำตัวแล้วก็เริ่มมีอาการช่วงต้นๆรายการหน้าซีดดูมึนแล้วก็เอามือจับหน้าอกตัวเองตลอดล่าสุดนี้ไปหาหมอแล้วตอนนี้ปลอดภัยครับหมอให้ยารักษาอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วเรียบร้อยครับ
ตอนนี้ก็อาการปกติปลอดภัยดีนี่นะครับมารักษาสุขภาพนะครับพี่หนุ่มครับ
นะฮะมาที่เรื่องเศร้าเนาะ
ครับ
ในช่วง 2 วันที่ผ่านมานะครับสำหรับคุณตุ้ย เพลย์กราวด์นะฮะล่าสุดนี้มีการมามอบตัวนะครับหลังจากที่ได้ทราบกันไปแล้วว่ามีการประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เสียชีวิตแต่มีมอเตอร์ไซค์ที่ขับมาด้านหลังเนี่ยก็ขับมาทับร่างของพี่ตุ้ยนะฮะแต่ว่าล่าสุดนี้มอเตอร์ไซค์คันนั้นเข้ามามอบตัวแล้วครับ จากกรณีนะครับมือกีตาร์วง เพลย์กราวด์ ตุ้ยวัชระครับประสบอุบัติเหตุขับรถมอเตอร์ไซค์ชนท้ายรถกระป๋อทำให้เจ้าตัวเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับจากนั้นก็ได้มีการเผยแพร่ภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุแล้วก็เผยให้เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์เนี่ย2คันพุ่งเข้ามาแล้วก็ชนซ้ำแต่ว่าก็รีบลุกขึ้นแล้วก็ออกจากจุดเกิดเหตุไปในทันทีครับแต่ว่าล่าสุดนี้สถานีผู้ที่แต่ล่าสุดนี้นะครับผู้ที่ขับขี่จักรยานยนต์เนี่ยในกล้องวงจรปิดได้เข้ามาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วครับ
โดยที่คู่กรณีก็ได้เผยครับว่าตนเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านพักโดยพามารดาซ้อนท้ายออกมาก็กำลังมุ่งหน้าไปส่งขึ้นรถไฟฟ้า เมื่อผ่านไปถึงจุดเกิดเหตุครับเห็นผู้ตายเนี่ยพุ่งชนท้ายรถกระป๋อในระยะกระชั้นชิดตนก็พยายามเบี่ยงรถออกทางขวาแต่ก็เห็นมีรถบรรทุกเนี่ยตามหลังมาจึงไม่กล้าเบี่ยงออกไปในกระทั่งก็เฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันจนล้มลงทั้งคู่ ขณะนั้นครับทั้งตนมารดาที่นั่งซ้อนท้ายและคู่กรณีอีกคันเนี่ยต่างก็ได้รับบาดเจ็บโดยตนบาดเจ็บที่ร่างกายซีกขวามารดาตนเจ็บที่ขาขวา และคู่กรณีอีกคันครับก็เจ็บร่างกายจึงพากันยกรถแล้วก็แยกย้ายออกจากจุดเกิดเหตุครับเนื่องจากเป็นเวลาเร่งด่วนและก็ได้รับบาดเจ็บที่สำคัญไม่คิดว่าตุ้ยเพลย์กราวด์ที่ประสบอุบัติเหตุก่อนหน้าจะเสียชีวิตครับจึงอยากฝากขอโทษญาติพี่น้องเพื่อนของผู้ตายที่ไม่ได้อยู่รอให้ความช่วยเหลือ
รวมถึงมีการสอบถามอีกนะครับว่าทางคู่กรณีที่มาให้ปากคำนั้นเนี่ยได้ทราบหรือไม่ ว่ามีกล้องวงจรปิดแล้วก็สามารถบันทึกภาพขณะที่เกี่ยวกันล้มจากรถเนี่ยได้ครับแล้วล้อหลังของรถจักรยานยนต์ที่ทางคู่กรณีขับขี่น่าจะไปสัมผัสกับร่างกายซีกขวาของผู้ตายซ้ำในที่เกิดเหตุ ทางคู่กรณีเองครับก็ได้ตอบว่าเรื่องนี้ทางร้อยเวรได้นัดหมายให้ตนเนี่ยนำรถจักรยานยนต์ส่งไปตรวจสอบกับกองพิสูจน์หลักฐานแล้วอย่างไรก็ตามต้องรอหลักฐานการชันสูตรศพครับว่าเสียชีวิตเพราะเหตุใดซึ่งคาดว่าผลพิสูจน์ทั้งหมดจะออกมาในระยะเวลา1เดือนครับ
ทางคู่กรณีกล่าวต่อครับว่าตนขอแสดงความบริสุทธิ์ใจยืนยันไม่ได้หลบหนีไปไหนพอทราบว่าจุดเกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตก็รีบประสานมาให้ปากคำพร้อมมารดาทันทีตอนนี้ทางพนักงานสอบสวนก็เรียกทั้งฝ่ายโชเฟอร์รถกระป๋อ ฝ่ายตนและคู่กรณีอีกคันครับที่ได้รับบาดเจ็บระหว่างเกี่ยวกันกับรถตนเนี่ยล้มมาให้ปากคำหลังจากนี้หากร้อยเวรนัดหมายนะครับทุกฝ่ายก็จะรีบเดินทางมาพบเพื่อฟังการสรุปสำนวนคดีและก็ยังมีรายงานในระหว่างที่พนักงานสอบสวนกำลังสอบปากคำคู่กรณีอยู่นั้นนะครับกลุ่มเพื่อนๆของผู้ตายก็ได้เดินทางมาร่วมสังเกตการณ์ด้วยโดยไม่มีเหตุวุ่นวายใดๆเกิดขึ้นครับ
ก็ขอร่วมแสดงความเสียใจครั้งหนึ่งกับทางครอบครัวด้วยนะครับ
ใช่นะครับเรามาที่เรื่องราวดราม่าแซ่บๆที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์นะครับงานนี้คุณกาย รัชชานนท์ต้องออกมาเคลียร์นิดหนึ่งหลังจากถูกโยงว่าแอบแซบเมียยูทูบเบอร์ดังโอ้โหงานนี้จะว่าอย่างไรอัปเดตกันหน่อยครับ กลายเป็นแฮชแท็กดังในโลกโซเชียลครับที่ชาวเน็ตพูดถึงจำนวนมากหลังจากเมียยูทูบเบอร์ชื่อดังครับถูกโยงแอบแซบสามีชาวบ้านอักษรย่อกรชนนี่เขาบอกว่าจนทำให้บ้านแตก หนึ่งในนั้นที่ถูกชี้เป้าเลยก็คือนักแสดงหนุ่มลูกดกกาย รัชชานนท์ครับที่ทำเอาหลายคนเดากันไปต่างๆนานาล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเคลียร์ทันทีครับมีการโพสต์ขณะที่กำลังวิ่งออกกำลังกายและยืนยันว่าความจริงแล้วคืออะไรโดยระบุแคปชั่นว่าแถลงการจากกรชนและหรคนนรอดปปนี่ <laughs> มาทุกอักษรย่อนะฮะ
ชื่อแฟนแล้วชื่อลูกเหรอ
ใช่ครับซึ่งในคลิปก็พูดประมาณว่าสวัสดีครับกรชนเองครับผมวันนี้น่าจะมีหลายคนเห็นข่าวแล้วว่า ไปทำให้บ้านคนอื่นเขาแตกไม่ใช่กรชนนี้แน่นอนนะครับแต่เจ้าตัวก็ออกมายืนยันแล้วนะฮะด้านภรรยาสาวฮารุเองหรือฮรอนะฮะก็แอบแซวถ้าใครเห็นให้ inbox ทันทีเจ้าตัวจะจัดการเองจ้า
สวัสดีครับกรชนเองนะครับผม กรชนเนี่ยเขาแบบว่า ไป ทำให้บ้านคนอื่นเขาแตกนะไม่ใช่กรชนนี้แน่นอน
ก็
ทุกวันนี้8 โมงเช้าคือออกกำลังกายอยู่บนนั้น หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ10 โมงกูนั่งขุดดินอยู่คนเดียว <laughs> ดูดู
ถ้าเกิดใครเห็นกรชนไปเที่ยวกับใครนะคะ
อืม
inbox มาเลยนะคะ
มาเลย ช่วย inbox มาเลย
เดี๋ยวฮอรอจะจัดการอย่างหนัก
ใช่ นี่ไม่ใช่ผมแน่นอน ผมแบบ Family Man นี่ลูกๆก็อยู่ ใช่ไหมลูกๆ
โอ้โห
บีซี่ขนาดนี้ถามว่าจะเอาเวลาไปแอบแซบกับ
เออ
มยทบที่ไหนก่อน
<laughs> ต้องไป คิดกันเพิ่มนะว่ากรชนจะเป็นอะไรได้อีก
นี่นะฮะก็คลิกกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นะครับในช่วงโควิดนะฮะต้องบอกว่ามีดาราศิลปินหลายคนเนี่ยได้ออกมาช่วยเหลือแม่ค้าพ่อค้านะครับหนึ่งในนั้นคือคุณซูซี่ สุษิรานะครับก็มีโอกาสนะได้ช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าฝั่งที่อยู่เชียงใหม่ครับ หลังจากที่นักแสดงสาวซูซี่ สุษิรานะครับได้โพสต์รับรีวิวสินค้าของคนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้าตัวก็เผยว่าก็มีติดต่อเข้ามาจำนวนมากเลยนะแล้วก็รู้สึกดีใจรวมถึงอิ่มใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าตนเองเนี่ยก็เข้าใจถึงความรู้สึกของเจ้าของกิจการซึ่งอะไรที่ช่วยได้ก็อยากจะช่วยนอกจากนี้ครับก็ได้เล่าถึงเรื่องของอาการหลังจากที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกไปเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมาก็บอกว่ามีอาการข้างเคียงเล็กน้อยรู้สึกปวดตรงแขนที่ฉีดมีไข้อ่อนๆแล้วก็รู้สึกหนาวช่วงดึกของวันที่ฉีดก็เป็นประมาณสัก2วันก็ดีขึ้นแล้วครับ
สวัสดีค่ะพี่ซูซี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตอัปเดตเรื่องที่ไปฉีดวัคซีนมาก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ตอนนี้ก็ฉีดได้เข็มนึงแล้วนะคะ
อืม <laughs> ค่ะ
ค่ะเรียบร้อยไปของ AstraZeneca ค่ะ
อืม
ตอนนั้น โอเควันแรกที่เราฉีดไม่มีอะไรนะคะ
อืม
ที่รู้สึกปกติมากเลย คืนนั้นแหละตอนที่นอนแล้วก็ตื่นมาก็จะแบบ ก็อยากบอกว่าโอเคอาการไม่ได้แบบอะไรมากมาย
อืม
ไม่ต้องเป็นห่วง ในเรื่องของการฉีดนะ
ค่ะ
มันเล็กน้อยอะค่ะอาการ side effect สิ่งที่เป็นก็คือแบบ
ค่ะ
อุณหภูมิของเรามันจะขึ้นนิดนึงแต่ไม่ถึงกับเป็นไข้อะ
อ๋อ
นอกจากนั้นก็จะแบบ ตอนนั้นมีแบบอาการตัวหนาวสั่นนิดนึง อาการอ่อนเพลียคือวันถัดไปอ่ะคือจะแรงสุดแล้ว
ค่ะ
แต่ไม่ได้อะไรเยอะมากเกินไปที่แบบจนเราทำอะไรไม่ได้เลย
ค่ะอ่ะพี่ซูซี่คะมาที่เรื่องเห็นโพสต์ในไอจีว่ารับรีวิวอะไรอย่างเงี้ยช่วยพ่อค้าแม่ค้าเป็นยังไงบ้างคะคนติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะ
ค่ะ ใช่เยอะมากเลย <laughs> งานเข้าเลยค่ะ
<chuckles>
จะอยากแบบอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ผ่านช่วงลำบากของโควิดนะคะเข้าใจนะคะว่าทุกคนก็ลำบากพยายามที่จะแบบทำมาหากินกัน แบบสู้ตายเลยค่ะเพื่อที่จะเลี้ยงชีพแล้วก็เลี้ยงครอบครัวกันนะคะก็อยากจะช่วยอย่างน้อยแบบให้เขามีอะไรได้บ้างที่เข้ามา
อืม อืม
เลี้ยงตัวเองยังไงเราก็อิ่มใจที่เราได้ช่วยคนอื่นนะคะ
ค่ะ อืม
ที่เห็นแบบทุกคนลำบากอย่างเงี้ย
อืม
เรารู้สึกแบบเสียใจนะที่เห็นทุกคนลำบากเพราะเราก็เข้าใจเหมือนกันดีใจที่ได้ช่วยกันนะคะ
อืม อืม
อยากให้ คนไทยทุกคนที่แบบ ลำบากผ่านไปด้วยกัน
ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ซูซี่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ก็คนละไม้คนละมือ
เช่นเดียวกับสองคนนี้นะครับ
ครับ
คนละไม้คนละมือของตัวเอง นะฮะเรียกว่าขนของรักของหวงออกมาขายกันนิดนึง
<laughs> ใช่
อะไรตอนนี้แบบปล่อยได้ก็ต้องปล่อยไปก่อน
ที่มัน ที่มันยังมีกำไรอยู่นะก็ขายไปก่อน
นะฮะเรากำลังพูดถึงคุณทอม อิศราแล้วก็คุณแตงโม นิดานะก็เรียกว่าเปลี่ยนของที่มีตอนนี้ให้กลายเป็นเงินอัปเดตกันนะครับ จากคำพูดที่ว่าเงินทองเป็นของนอกกายนะที่เราเคยได้ยินทั้งกันมาในยุคนี้นะที่สถานการณ์บ้านเมืองดูจะ ติดติดขัดขัดเงินทองนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนเนี่ยต้องการจะมีไว้นอนกอดให้อุ่นใจในช่วงนี้นะครับซึ่งดาราในวงการหลายคนก็เปลี่ยนของที่มีที่รักนะหรือแม้แต่ของสะสมเนี่ยมาเป็นเงินก่อนหน้านี้เราก็คงเห็นตัวอย่างนะครับจากอาจารย์เผ่าทองที่ขนสมบัติมูลค่ามหาศาลมาไลฟ์ขายครับ
ล่าสุดนี้นะครับหนุ่มทอม อิศราเองก็ได้โพสต์ภาพตุ๊กตาแบบริกนะฮะ2ตัว พร้อมข้อความว่าช่วงนี้ค้าขายดีมากครับ ของในบ้านเอามาขายหมดแล้วครับ แล้วก็ติดแฮชแท็กว่า ของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ยากนะครับ
บางรุ่นอย่างเงี้ยอาจจะหายาก
หายากอยู่นะฮะ
แต่ก็สบายขายไปก่อนขายไปก่อนเดี๋ยวว่ากัน
ก็ขายไปก่อนแหละตอนนี้ มาที่สาวแตงโม นิดาบ้างครับก็ได้ขนของมือสองไปตั้งขายหน้าห้างดังย่านรัชดาซึ่งก็มีของมากมายทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าซึ่งถือได้ว่าเป็นของของแตงโมเองครับแล้วก็มีราคาตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยงานนี้ก็ได้แฟนหนุ่มมาเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างๆด้วยใครที่อยากจะอุดหนุนก็สามารถไปหาเธอได้ครับซึ่งสาวแตงโมบอกว่าจะขายถึงวันศุกร์ที่ 25 ก็คือวันนี้ครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง trueinsidehd เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fan Page ของ trueinsidehd และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ